เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Duel Summoner นะครับผมก็เป็นเกมที่ผมไปเจอใน Google Play นะครับผมแล้วก็ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี้ยรีวิวคะแนนมันไม่ค่อยดีนะแต่ว่าพอไปอ่านว่าทำไมเขาถึงให้คะแนนมันไม่ค่อยดีเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเกมแบบว่าเกมแข่งขันนะครับผมเป็น Duel นะเออตามชื่อเกมเลยนะครับแล้วเขาแพ้นะครับผมอ่าซึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยเกมมันล็อกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือคือหัวร้อนนะครับผมโอเคผมก็เลยจะมาลองสัมผัสเกมนี้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับเขาบอกว่า rank หลังๆมันจะแบบมันล็อกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรงั้นเรามาแบบเริ่มต้นดีกว่านะครับผมโอเคมาเรามาลองดูกันเลยครับว่าเกมมันเป็นยังไงผมขอเข้า login แบบ guest นะอ่าแบบแขกนะครับผม เริ่มต้นนะ ไปลุยเลยอ่ามาแล้วนะครับ ก็ อ่ายินดีต้อนรับคุณซัมนะครับผม <laughs> คุณซัมนะโอเค อ่าก็จะเป็นเกมแนวเกมเพชรนะครับผมนี่ก็เออเรียงเพชรนะแล้วก็เนี่ยเออมันจะมีแบบว่าพอเรียงเพชรปุ๊บมันก็จะ summon อ่าฮีโร่ขึ้นมานะครับผมเออ นี่เขาก็จะสอนว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งลากได้เยอะแล้วก็ใช้ item ด้วยเนี่ยนะครับผมก็จะยิ่งดีนะเออมันก็จะแบบยิงตู้มแล้วก็อ่ะโจมตีนะครับอ่ะมันก็จะมี life เขาเรียกไง life point นะครับผมอ่า อ่ะมันก็จะมีเนี่ยพอ life point ปุ๊บอ่ะ ถ้าเกิดว่าศัตรูอะไรนะ summon ศัตรูเนี่ยเขาตีเรานะครับตี summon เราเนี่ยแล้วแบบเลือด เลือดเราน้อยกว่าพลังโจมตีเขาตีมาเนี่ยมันก็จะเสีย life point เหมือนกันเหมือนเหมือนการ์ดยูกิ นะครับผม อ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย มันเป็นศึกใหญ่นะแต่เพื่อไปหน้าจอคอปปี้คุณแน่ใจว่าต้องการข้ามไหมอาจจะไม่ได้เลือกที่จะกลับไปกวดวิชาอ๋อ โอเคอ่ะข้ามไปเลยนะครับผมอ่ะข้ามแล้วให้ลุยต่อเหรอ โอเคอันนี้เป็น turn ของผมนะฮะ อ่า โอเคมันลากเฉียงได้ด้วยนะพอมันลากเฉียงได้เนี่ยนะครับผม เอ่อตัวเกมก็จะมีมิติมากขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลอง test ก่อน ปุ๊บ อ่าโอเคนะครับจุดสุดท้ายที่เราลากมาบรรจบเนี่ยอ่าฮีโร่มันก็จะเกิดตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ อ่าเมื่อกี้เหมือนเขาสอนระบบว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับผมทำให้แบบช่องมันเหลือมากพอนะครับเราจะสามารถแย่งฮีโร่ศัตรูมาได้ด้วยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราลอง ลาก ปุ๊บ อ่าอันนี้แล้วกันครับอ่านี่ นะครับผมนี่ฮีโร่มันก็มันก็จะหล่นลงมานะฮีโร่มันก็จะหล่นลงมานะฮะ ก็ถือว่าเออเป็นเกมที่น่าสนใจนะ ปุ๊บ อืม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าใช้สีได้หลายสีนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เฮ้ยแต่อันนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ point เยอะกว่านะฮะอุ้ยอันนี้ไม่หล่นไม่หล่นลงมาเลย ถ้าหล่นลงมานี่น่าดีอืมตีเข้าไปโจมตี ทำไมมันถึกจัง <laughs> อุ้ย เออ อุ้ย อืม แล้วถ้าเกิดว่าถ้าจำไม่ผิดอ่า เดี๋ยวนะเขาบอกมาว่าไอไอ item พวกนี้ควรจะใช้นะครับผม ควรจะใช้ให้ดีเลยแหละ ปึ๊บ มา โจมตี โอ้โหแต่ว่าพลัง พลังของอาจารย์นี่เยอะเยอะมากเลยเนี่ย เราจะชนะได้ไหมเนี่ยนี่นี่คือฝึกสอนแล้วแบบให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหม โอเคงั้นก็ อันนี้ครับ ไปพลังเราน้อยมากเลยอะเราต้องแบบ แต่นะเราต้องกดกลับเพื่อไปล็อบบี้ไหมเอ่อระบบมันไม่ดีนะเนี่ยระบบมันมันไม่เห็นเข้าใจเลยมันแปลภาษาไทยถูกไหมเนี่ยมันเป็นศึกใหญ่แตะเพื่อไปที่หน้าจอล็อบบี้ แต่อะไรอะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย นะครับผมผมว่ามันเป็นที่ระบบเกมแล้วแหละโอเคเราอาจจะต้องเล่นให้มันจบนะ โอ้โห ฝั่งนู้น โอ้ยบอทเองก็ไม่ยอมเลยนะ ปุ๊บเคลียร์นะครับอ่ารีจริงๆมันเป็นเทคนิคอย่างนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ยก็คือเวลาพอมันจะข้ามไปเงี้ยแล้วก็พยายามแบบกินให้มันถอยกลับมาสร้างตัวใหม่ อ๋อ ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมลากในหัวได้ละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานี่นี่นี่ อุ้ยแต่แถวนี้ห้ามห้ามโดนเขาเอาไปเลยนะ <laughs> โดนเอาไปทีนี่แบบโดนไปสองตัว เออเอาจะแพ้แล้วนะบอทเออยังไงยังไง ยอมเปล่าจะยอมเปล่าอุ๊ย นี่ <laughs> แถว มันลงจบตรงนี้อีกแล้วล่ะ ฮึบ นี่เอาดิ ยิงไป โอ้สองสองลูกนะ เข้าเน้นๆโอเคจะแพ้แล้วฝั่งนู้นจะแพ้แล้ว ฮึบเอ่อ ไฟฟ้าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้นี่เออนี่มันสีเหลือง นะฮะ มังกรนี่สามสิบชนะนะฮะโอ้โห <laughs> ในเมื่อเกมแบบไม่ให้เรา ไม่ให้เราไปต่อ เราก็ต้องจัดการเองนะครับผม เกมมันมีปัญหานะเนี่ยคือเมื่อกี้มันผมไม่รู้ว่ามันให้กดอะไรไง อ๋อเราซื้อบัตรมาแล้วก็อัพ power ได้ นะครับ อ่าเป็น power ยี่สิบแล้ว ปุ๊บ อ่าโอเคนะฮะ ปุ๊บ อ่า ล็อกอินอ่ะล็อกอินนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนะ ถ้ามันเป็นระบบการ์ดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีนี่อ่ะนี่มันเป็น common ก็แปลว่าธรรมดานี่มีพวก epic พวก rare legendary อ๋อนี่ไงผมว่ามันก็คงจะไม่เท่าเทียมกับคนที่แบบว่าสมมติว่าผมมีแค่ common ใช่ไหมแล้วไปเจอคนที่มี legendary อย่างเงี้ยพลังโจมตีเขาจะเยอะไง เออก็ ก็อืมแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออแต่แต่ถามว่าแฟร์ไหมมันก็มันก็ไม่แฟร์ไง เออมันก็ไม่แฟร์ไงถ้าเกิดว่าแบบ Legendary พลัง เขาเรียกไงแบบพลังโจมตีมาตัวละร้อยอะไรเงี้ยไอ้เม็ดเม็ดละร้อยอะไรเงี้ยนะฮะเออแล้วเราแบบเม็ดละห้าเงี้ย เราเริ่มก่อนละ โอเคอันนี้อันนี้เจอผู้เล่นแล้วใช่ไหม เออน่าจะผู้เล่นแล้วนะ ปึ๊บอ่านี่สี่สิบเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมกินกี่กี่เม็ดอะ สี่เม็ดใช่ไหมถ้าสี่เม็ดอ๋อไอตัวนี้น่าจะ power พื้นฐานสิบ โอ้โหมาถึงก็ยิงเราเลย นี่แหละผมว่าผมว่าส่วนส่วนนี้แหละที่ที่คนบ่นเขาบอกว่าเออเนี่ยบล็อกของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยนะแต่ว่าบล็อกฝ่ายตรงข้ามมันดีแต่ผมว่านะ เออมันก็มีส่วนนะแต่ว่ามันเป็น random ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ จัดดีๆเงี้ยน่าจะชนะได้นะครับผมเนี่ยหมายถึงว่ากิน กินเพชรดีๆอ่ะ เนี่ยถ้าสมมติอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมกินสองอันเนี้ยมันก็จะล่นมาสอง อ่ามันก็จะล่นมาสองช่องอ่ะอ่าอะไร summon ศัตรูก็จะเป็นของเราเออเนี่ยก็ชนะเลย อ๋อมี rank ด้วยอ๋ออย่างนี้นี่เอง พอมันมี rank ใช่ไหมอ่าคนก็แบบอยากได้ rank มากขึ้น นะครับมันก็เลยแบบคนก็น่าจะหัวร้อนนะแต่แต่คนที่บอกว่าเกมสนุกก็มีผมว่ามันก็โอเคนะแบบเป็น เขาเรียกไงวัยเด็กดีอะ อ๋อนี่ไงนี่ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยครับ เขาจะมี summon พิเศษหมายถึงว่ามีมีอ่าสมมติเราเรียกเขามาได้เนี่ยเขาก็จะสุ่มไอ้นี่หรือเปล่า สุ่มไอตราพิเศษมานะครับผมอย่างคนนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเรากินได้มันสุ่มมาแล้วเรากินได้เนี่ยเราก็จะ ฟื้นฟู เอช พี นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เดี๋ยวนะขอดูไอ้พวกแบบ Legendary อะไรเงี้ยนี่ โอ้ มีสายด้วยนะเออมันมีสายอันนี้สายไม้ใช่ไหมเพิ่ม เอช พี ของพระเอกที่เป็นมิตรกับเราโดย double โอ้ไม่ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีไม่ดีแต่ว่า น่าจะโหดนะเออน่าจะโหด อันนี้เป็นไฟใช่ไหมครับเนี่ย power ยี่สิบ ไฟฟ้านะแล้วก็ อันนี้ไม้อันนี้น้ำ นะครับผมเออเดี๋ยวมาดูแบบ เออนี่ตัวน้ำสิ มาร์ค ทั้งหมดของศัตรูนะวีรบุรุษทำเครื่องหมายจะถูกตัดออกโอ้ก็คือเหมือนกับว่าโดนแช่อย่างเงี้ยเหรอแบบ summon summon ขยับไม่ได้ใน turn ของตัวเอง โอ้ก็โกงนะเนี่ย อันจริงก็โกงอยู่นะ <laughs> เออถ้าเกิดว่าคุณแบบ แต่มันก็เหมือนการ์ดเขาเรียกไงถ้าเราคิดซะว่ามันเป็นเป็นการ์ดยูกิอ่ะ ใครใครไม่รู้จักการ์ดยูกิก็มันคือเป็นเกมไพ่แบบว่าถ้าการ์ดเรายิ่งดีอะไรเงี้ยตัดสำรับเรา deck เรายิ่งดีอ่ะนะครับผมเออเราจะสู้ฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายไง นะครับถ้าเราคิดว่ามันเป็นการ์ดยูกิก็ ก็ไอ้นี่เหมือนกันนะก็ ก็ได้เหมือนกันอ่ะก็คือมันก็ไม่ได้แบบว่า โกงมากอะไรขนาดนั้นอุ้ยอันนี้ไม่หล่นมาอ๋อ <laughs> ไม่หล่นมาเพราะว่า summon เรามันมายืนแทนที่หนึ่งช่อง อือหือ เอออุ้ย เออเดี๋ยวนะ ไปยังไงดี <laughs> แต่ผมมาอย่างนี้ได้ ปุ๊บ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  อืมหล่นไหมหล่นร้อย summon เจ้าจะเป็นของข้า นี่แน่ โดน summon ตัวเองตีไปซะ โอ้อย่างนี้ก็แย่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไอไอเม็ดพิเศษเนี่ย ที่เราเสกมาแล้วมันไปอยู่ฝั่งตรงข้ามอะแล้วฝั่งตรงข้ามเขากินได้อะ เราก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย เออ แสดงว่าเราต้องคิดดีๆ อ่าเนี่ย summon ศัตรูมาเป็นฝั่งเราแล้วเออนี่แย่งมาหมดเลย อ้าวเจ็บดีครับ ก็แพ้ไปครับ easy นะฮะ โอ้โห <laughs> ไปไปมาสนุกเฉยไป <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเราชนะไง เราชนะมันก็รู้รู้สึกสนุกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้มันก็คงไม่หนุกไง เออ แต่ก็แพ้เขาเรียกไงอ่ะอุ้ย แต่แต่ถ้าจะแพ้จริงก็น่าจะเป็นเพราะแบบ เออเราเราเล่นพลาดด้วยแล้วก็แบบระบบสุ่มไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย อันนี้อะไรสร้างโล่นะครับ อ๋อ คนนี้สร้างโล่แล้วคนนี้อะไร ดูดซับ ทั้งหมดหนึ่ง turn หนึ่งเปิดอะไรหนึ่ง turn หรือเปล่า เออ เขาใช้คำว่าหนึ่งเปิด น่าจะแปลไม่ quest ทุกวันอ่าฮะ เล่นเพื่อชนะ win league อ๋อฮะ เนี่ยมันบางทีมันก็ซับทับไอ้ทับศัพท์เหมือนกันนะ อะไรเนี่ยข้อเรียกร้อง คืออะไร รับทั้งหมดคือทำไมถึงแปลว่าเป็นข้อเรียกร้องวะ เอ๊ะน่าจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นปัญหาเหมือนกันนะไอ้ไอ้แปลภาษาผิดเนี่ย ผมว่าถ้าเล่นน่าจะถ้าเกิดว่าแบบเล่นเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเข้าใจมากง่ายกว่านี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองสลับเป็นภาษาอังกฤษนะขอ turn นี้ก่อน อ่านะครับ นี่เรา rank แปดสิบสี่นะ ตาเราก่อนนะครับ รู้สึกว่า turn แรกเนี่ยเขาจะไม่ให้ไม่ให้เรายิงนะ เออ monster ที่เสกมาจะยิงไม่ได้อะโอเค เนี่ย อืม มันจะไม่ มันจะไม่ยิงนะครับ ก็โอเคนะ หมายถึงว่าไม่งั้นเนี่ยคนที่เปิด turn แรกแล้วแบบเดินได้ กินได้เยอะๆเนี่ยเขาเขายิงก่อนเลยไง เออ เราจะยิงแบบโป้งไปทีแบบบางทีแบบนอนได้เลยนะ ตายได้เลย อ่า แต่เปิดหลังก็ใช่ว่าจะได้เปรียบนะ ถ้าถ้ากินไม่ดีก็เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเวลาเสกอ่ะให้ summon มันอยู่ข้างล่างๆไว้น่าจะดีนะ เออ ไม่งั้นนี่มันก็แบบโดนยิงอย่างเงี้ย เอ้ย ไม่งั้นมันก็แบบโดนแบบโดนเอาไป เออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ นี่ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ <laughs> มันต้องแบบสลับซับซ้อนนิดนึงนะฮะ นี่เราได้ อ้าว ยิงไปแพ้เลย อะไรเนี่ย ความเร็วสูงขึ้นวงเล็บลบยี่สิบคืออะไรวะ ไม่เข้าใจ ต้องต้องตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ มันแปลไม่ดีอ่ะ มันแปลแบบว่า แปลแบบแปล Google อ่ะ สำเนานโยบายภาษาเนี่ย เออ มองไม่เห็น เอาเป็น English นะ เป็นภาษาอังกฤษ คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับผม อ่ะ เป็น guest นะ เราเราอินแบบ guest อย่าไม่ใช่มันให้ มันให้เลยสอนใหม่นะ อ่าฮะโอเคนะครับ มา ผมว่าเรา เรามาดูใหม่ดีกว่านะ เผื่อแบบว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมเข้าใจเกมมากขึ้นนะ อย่างเช่นคนเนี้ยนะผม create a shield to a friendly hero อ่า the highest เอช พี that's about damage อ๋อ ก็คือสร้างโล่ให้กับ summon hero ของเราที่มีเลือดเยอะที่สุดนะครับ ป้องกัน damage หนึ่งครั้ง เออ อันเนี้ยเข้าใจมากกว่า ขอเป็นภาษาอังกฤษนะผมแนะนำนะ ถ้าใครจะเล่นนะ ใครยังใครที่พอจะอ่าอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับผม ผมว่าโอเคเลยนะครับผม เข้าใจง่ายกว่านะอ่ะชุดคนเนี้ย อันนี้ Legend นะ Magma Golem deal damage คูณสี่ damage นะครับผม to all enemy hero นะ อ่า local in a สาม row from the back ก็คือนับจากแถวหลังสามช่องขึ้นมาทำ damage สี่ครั้ง เออ ใช้ได้ ภาษาอังกฤษดูดีกว่า นะครับ เนี่ยภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่าเคลมไม่ใช่เหรอปะเออทำไมเนี่ย claim claim อ๋อ นี่ไง Google claim อะเคลมแบบไอ้ข้อเรียกร้องก็คือแบบอารมณ์ประมาณว่าเคลมประกันอะเออ มันไปแปลแบบเคลมประกันเว้ย แต่อันนี้คือเคลมแบบเคลมที่ที่มันสื่อจริงๆก็คือแบบได้รับไอ้บ้า เคลมเคลมประกันอะไรบ้าข้อเรียกร้อง โอ้โห ก็งงอยู่อะไรคือข้อเรียกร้อง <laughs> เคลมประกันรถ เออ เคลมประกันรถยนต์อะไรเงี้ย ประกันอย่างเงี้ย ประกันโควิดแหม <laughs> โอ้โห อ๋อ ไม่ดีมากนะ summon นายจะเป็นของเรานะ อืม ถ้านายทำอย่างนั้นอ่ะ นี่ แล้วเธอหน้าถ้าเขาไม่แก้เกม สีแดงโดนผมแน่นอนเนี่ยผมก็จะลากแดงลงลงยาว โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย มา summon ฮีโร่แบบเรียงแถวอย่างนี้นะครับ นี่ คุณจะเห็นเลยว่าเขาแพ้เพราะว่าเดินเดินเกมนะ bot หรือเปล่าเนี่ยทำไมเดินเดินเกมแปลกๆ หรือหรือผู้เล่นใหม่ แปลกๆ โอเคนะครับ มี Common Card สามใบนะครับผม เปิดเลยอ่าได้มังกรมา ผมเพิ่งเปลี่ยนไปไม่ใช่เหรอ มังกรอะไรอะ deal twist damage to all enemy hero เออ ผมว่าใช้อันนี้ดีกว่านะ อันนี้มัน deal แบบว่า deal damage to all enemy hero เลยไง นะครับผม summon summoner hero attack will deal damage by เอช พี อันนี้ enemy อ๋อ ทำ damage แต่คนนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือยิง triple triple เนี่ยก็คือแบบยิงสามครั้งเลยนะ เออ ผมว่าใช้คนนี้น่าจะดีกว่านะ อ๋อยังไม่เจออนัทฟาว เอ๊มันมีกาชาด้วยใช่ไหม นี่ไง อ่า Magic Book นะครับผม อันนี้เขามีโอกาสได้ rare rare card ด้วยนะ rare card สองใบนะผม common card สี่สิบใบเหรอ Epic Magic Book โอ้ มา เดี๋ยวเรามาลอง เอ่อ Epic Magic Book กันนะฮะ Epic Magic Book ปึ๊บ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไหนดูซิ อันนี้ตัว rare power สามสิบ โอ้ ขี้โกง นะฮะ แบบไม่อัพเวล นะฮะ เลเวลสาม ออกมาถึงเลเวลสามเลยเนาะ ดูดิ เออ ก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงแบบว่าบ่นกันว่าแบบคนที่มีการ์ดเก่งๆเนี่ยมันโกงนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่า ไอ้แต้ม อ่า eliminate enemy hero with อ๋อ ตัวไหนเลือดน้อยสุดฆ่าเลย แต่อันนี้คือ deal all damage hero อืม ฆ่าเลยสิ <laughs> แล้วคนนี้ล่ะ The Summoner Hero will อ๋อ ถ้าตายแล้วเกิดใหม่ อู้แต่ตายแล้วเกิดใหม่มัน มันดาบสองคมนะดิ คือถ้าเกิดว่ามันมันไปอยู่ฝั่งศัตรูอ่ะ มันเกิดใหม่ได้อ่ะ มันก็เกิดมายิงเราอีกรอบอ่ะดิ <laughs> มันก็ไม่ดีใช่ไหมเออ ก็ถือว่าไม่ดีนี่ เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ไม่ work นะ ไม่ไม่ใช้นะ โอเค มา มาสักอ๋อ reset ได้ด้วยอ๋อโอ้ว้าวอ๋อ reset ได้ด้วย นะครับ ใช้สิบเพชร โอเค แต่นี่มันเป็น ไอ ดี Guest ไงอ่ะ มามาเดี๋ยวผมเล่นอีกสักรอบแล้วกันนะครับ เล่นอีกสักเกมหนึ่งนะ เดี๋ยวปิดคลิปแล้วนะครับผม เออ มันจะได้แบบ จบสวยๆหน่อย เฮ้ย แต่ไม่แพ้เลยมันจะโดนเขาเรียกไงแบบมันจะดูเหมือนเล่นกับ bot ป่าวะแต่จริงมันน่าจะเล่นกับคนนะ เนี่ย อันนี้มันมันเป็นชื่อแบบ มันแก้ไขชื่อได้นี่ใช่ไหมอ่านี่ไง เออ มันเป็นชื่อแบบ ชื่อ login เข้ามาเฉย มาอีกสักเกมอีกสักเกม โอ้โห ก็สนุกดีนะ นะครับผมใคร ใครสนใจก็ลองไปโหลดเล่นดูได้นะครับผม เออ สนุกอยู่นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย สนุกเลยแหละ <laughs> แต่ในเนี่ยแต่แรกๆเหมือนเจอกับ bot เลยทำไมเขาลงฮีโร่แปลกๆอ่ะ คือแบบเขาเหมือนแบบจงใจให้เราแบบเชือดได้เลยอ่ะ <laughs> ดูสิ คนนี้ โอ้ โอ้โอ้โห ขอถอนคำพูดคือถ้าเป็นบอทก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เป็นบอทที่เก่งอยู่นะ ปึ๊บ ร้อยยี่สิบโอ้โหเอ้ยดู damage ได้อยู่ อันนั้น damage มันเหลือยี่สิบแล้วไงเลือดกับ damage เล่นน้ำเงินโอ้โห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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแบบมันมีอะไรเรียงแถวได้นี่คือสบายเราเลยนะ แหมพอพอบอกว่าเจอกับบอทไหนนี่แบบตึงขึ้นมาเชียวนะตัวเธอ เออ ปึ๊บ อ่าอย่างนี้กัน นะครับปึ๊บ เออ ฝั่งฝั่งเนี่ยฝั่งนี้น่าเล่นมากอุ้ยกำลังจะพูดเลย ว่าฝั่งนี้น่าเล่นเพราะว่า น้ำเงินไอ้สีติดกันมันเยอะไง โอเคดูแล ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม ยิงอ่าเขาจะแพ้เพราะว่าอ่าฮีโร่เขาเลือดไม่พอนะ โอ้ย โอ้โหเอาไปหมดเลยละ โอ้โห อือหือ แรงเกิน มานี่ ยิงเรียบร้อย เล่นสีเขียวได้นะของผมอะ โอ้แต่รู้ทันว่ะ เฮ้ยแต่เล่นได้อยู่ ผมยังเล่นได้อยู่ผมเล่นสีเขียวได้อยู่ เดี๋ยวนะผมลงอย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บ มันมีโล่นี่หว่า อ๋อแย่ละ เพิ่งแบบ เพิ่งบอกว่าแบบชนะรัวๆมาดูเหมือนจะแพ้เลยแฮะ <laughs> ทำไมสถานการณ์ไม่ค่อยดี นะฮะสถานการณ์เหมือนจะแพ้ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ ปึ๊บเอ้ยได้ฝั่งเขามา ยิง ยิง โอ้โหไม่ตายด้วย ปึ๊บ โอ้มีฮิลด้วย คนคนนี้ โอ้ยดีฮีโร่ไม่ตาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสแลชฆ่าตัวที่เลือดน้อยที่สุดหนึ่งตัวปึ๊บลบไป ยิง ยิงอ่าเอาแล้วผมว่า โอ้ยโหได้ฮิวสองอันเลยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่เล่นไอ้ กำลังพูดเลยว่าถ้าไอฮิวอันนี้ยังอยู่นะผมได้ฮิวสองอันเลย อุ้ยแต่ โอ้เขามันมีโล่แฮะ มานี่ อืมฮิวก่อน โอ้โหโล่อย่างดีเลยเนี่ย คิวอย่างดีเลยครับ โอ้ยเกือบ อุ้ย โอ้ เออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มานี่ ยิง โอ้ย <laughs> เขาฮิวได้นะแต่อยู่ที่ว่าเขาจะฮิวหรือเปล่าถ้าเขาฮิวไหม นี่ไงเขาฮิวจริงด้วย เออ ไม่ตายแต่เจ็บอยู่เจ็บหนักมาก อืม เสี่ยงดูฆ่าฆ่าหนึ่งแล้วยิงอ๋อนี่ไงเอ้ยชนะแล้วชนะชนะ โอเค <laughs> อันนี้น่าจะคนนะเนี่ย พอบอกว่าเจอบอทเยอะนี่อันนี้น่าจะคนนะมันมันเดินเป็นเหมือนกันนะมันเดินแบบเดินฉลาดกัน นะครับผมโอเคนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเอ่อ Duel Summoner นะก็อาจจะ อืมเป็นเกมที่สนุกอยู่นะอาจจะเอามา stream เล่นได้นะครับผมโอเคก็แต่สำหรับวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับก็สามก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้นะครับผมไว้จะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ